สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้จะเจอกับน้องเอมมี่เอมมี่อัปเดตเป็นรถ 7 ที่นั่งให้ชมอยู่เช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้อัปเดตเป็นรถ Toyota Fortuner 3.0 ขับ 4 ค่ะนะรถคันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะคะปี 2013 เลขไมล์ 150,000 โลนะคะกับราคา 519,000 บาทค่ะ เป็นรถบ้านสภาพดีเจ้าของดูแลอย่างดีเลยนะคะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่จมน้ำกลับสีกอไมล์ค่ะ และคันนี้นะคะราคา 519,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกันนะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะหรือซื้อสดได้เหมือนกันค่ะนะไม่มี VAT ไม่บวกเพิ่ม แล้วก็ฟรีโอนด้วย ใครที่สนใจคันนี้นะคะอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปค่ะ มาค่ะนะคะแล้วเรามาไล่ชมรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเลยเราเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้าของตัวโฉมแชมป์คันนี้นะคะ นี่เลยไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟหลอดฮาโลเจนค่ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงาน ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ2กไก่ยอหญิง 8364 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวล้อแม็กคันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาด 17 นิ้วค่ะ แม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับยาง Maxxis นะคะปี 2024 ค่ะ นี่ตัวยางให้ดูซุ้มล้อด้านใน สวยงามนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนัก ประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอน ตัวรถเป็นสีบรอนซ์ทองนะคะ สีสวย บันไดขึ้นข้างสีดำสภาพดี ดูภายในนี่ภายใน กระจกเดิมทุกบานนะคะ กระจกเดิมโตโยต้าทุกบาน แล้วก็โครงสร้างเดิมหมด สวยมาก สภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะ ประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอน 100%คุณลูกค้า เบาะหนัง เกียร์ 4 wheel เกียร์ออโต้ ราคา 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ รับประกันโครงสร้างให้ดูชัดๆเลยว่าเดิมสวยมาก ประวัติชนหนักไม่มีแน่นอนค่ะ รถบ้านเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลค่อนข้างดีนะ ดูแลดีมาก นี่ดูสภาพภายใน กระจกเดิมทุกบาน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมลูกค้าจ๋าติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะ ติดต่อหาเอมมี่ได้ ที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิป สามารถเข้ามาดูรถตัวจริง มาทดลองขับกันได้เลยที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 4 ตำแหน่ง 3.0 D4D VN Turbo นี่เป็นสเปคเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ Full Time 4WD นะคะ ด้านหลังเปิดปึ๊บนี่ ให้ดูโครงสร้างก็ยังเดิมๆ โครงสร้างเดิมโรงงาน รถไม่มีประวัติชนหนักแน่นอน 100%เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกอย่างโลโก้ทุกอย่างเดิมหมดนี่ โครงสร้างเดิมความเดิมของเขานะคะรอยซีลเม็ดอาร์คเดิมหมดเลย สวยมาก เผื่อคุณลูกค้าสนใจนะคะ อยากให้ลูกค้ามาลองชมรถตัวจริง มาทดลองขับกันได้เลยค่ะนะคะที่สุวินทวงศ์และพี่ดูด้านหลังมี rack หลังคา rack พวงมาลัย rack ทุกอย่างให้ นี่ rack หลังคามีให้หมดเลย นี่ค่ะ กระจกเดิมทุกบานนะคะกระจกเดิมทุกบาน การันตีเลยว่ารถของเราเดิมสภาพเดิม เนี่ย 3.0 V 4 wheel รถมือเดียวนะ รถมือเดียวป้ายแดงด้วย รถสวยมาก ไมล์150,000ปี 13 เพชรยนต์เราคือมือที่2นะคะ เจ้าของเดิมดูแลรถดีมากจริงๆ คันนี้ ให้ดู เนี่ยเดิมหมด กระจกเดิม ลายไม้นะคะ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้า 4 บาน คนขับ 1 บานปรับออโต้ค่ะพวงมาลัย multifunction กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้า ไฟกันขโมย หน้าจอ navi มีให้เรียบร้อยนะคะแอร์ออโต้ไม่ช้ำนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพเก็บงานอีกรอบหนึ่งก่อนส่งมอบ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีครีมหรือสีเบจนะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า หนังสภาพดีนะคะ หนังไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ย ถือว่าโอเคเลยคันนี้ เนี่ยโครงสร้างเดิมหมด ลูกค้าลองเข้ามาชมรถกันได้นะคะ ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์มาเจอเอมมี่ได้เลยทุกวันนะเรามีรถครอบครัวเนี่ยเยอะมากๆที่บริษัทเพชรยนต์ไปเดี๋ยวชมเครื่องยนต์กันค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะ D4D เครื่องยนต์ทนมากบอกเลยของเครื่องยนต์ของตัวโฉมแชมป์เป็นโฉมที่อมตะมากนะคะ แต่อัตราการสิ้นเปลืองของตัวนี้น้ำมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ต้นๆกิโลเมตรต่อลิตร แล้วแต่การขับขี่ของเรา นี่ เครื่องยนต์เดิมหมด สายพานเพิ่งเปลี่ยนมาให้เรียบร้อย และพี่ดูโครงสร้างนะคะโครงสร้างคือเดิมหมดน็อตต่างๆทุกอย่างคือเดิมหมดเลยคันนี้ นี่ค่ะ ปั๊มเบรกแก้ม สวยมากคันนี้สภาพดีสุดๆค่ะนะคะโครงสร้างคือเดิมสวยมาก ประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเผื่อใครสนใจอันเนี้ยดูแผ่นเพจซีลทางมะพร้าวด้านในให้ดูนี่งดงามค่ะ ฝากระโปรงคือเดิมโรงงาน สนใจคันนี้นะคะลองทักลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลย มาชมรถตัวจริงมา test drive กันได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองรถครอบครัว 7 ที่นั่งอย่าง Toyota Fortuner นะคะตัว 3.0 4WD นะคะคันนี้เป็นตัวท็อปและนะรถปี 2013 เลขไมล์150,000 โลค่ะ กับราคาตั้งขายเพียง 519,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มฟรีดาวน์หรือซื้อสดได้เลยไม่มี VAT ไม่บวกเพิ่มฟรีโอนสนใจคันนี้นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 เบอร์เอมมี่ทักแชท add ไลน์ได้เลยค่ะ แล้วก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ